สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงออมสินีภูพลอย รับบทเป็นผู้บรรยายค่ะ และดิฉันขอเป็นตัวแทนแนะนำสมาชิกในกลุ่มของดิฉันแต่ละคนค่ะ คนแรกเด็กชายชวนะคำมี รับบทเป็นฮิตเลอร์ เลขที่2ค่ะ คนที่2เด็กชายดงบูกวัก รับบทเป็นฮาน เลขที่6ค่ะ คนที่3เด็กชายกับพี่กรณ์จิรุจิวัฒน์ รับบทเป็นโรโบคอปเลขที่1ค่ะ คนที่4เด็กชายณัฐกรรัตนารักษ์รับบทเป็นหมวดจิมมี่เลขที่3ค่ะ เด็กหญิงสุกิตาเอี่ยมอ่ำเด็กหญิงพัชราภาเทียมเมคา และเด็กหญิงจุฑามาศลาหุระรับบทเป็นชาวบ้านค่ะ เด็กหญิงกมลชนกภูทองรับบทเป็นทหารหญิงโซเวียต เด็กหญิงลินลดาศรีสุวรรณรับบทเป็นทหารหญิงเยอรมัน เด็กหญิงเพ็ญทิชาจันหอม เด็กหญิงสุพัชดาดวงภูมิเมธและเด็กหญิงวิชุดาสลักเพชรรับบทเป็นชาวยิวค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้รับชมการแสดงสงครามโลกครั้งที่2ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นี่แวร์ซาย
Yeah.
สนธิสัญญาอะไรว่าโคตรไร้สาระไม่เป็นธรรมเลย
เออใช่แม่งแค่เยอรมันแพ้แค่นี้แม่งเคลมเยอรมันซะแห้ง
พวกเราต้องทำให้เยอรมันกลับมายิ่งใหญ่
ยังไง
เราจะสร้างพรรคด้วยระบบปกครองฟาสซิสต์ส่วนคุณไปทำโฆษณาชวนเชื่อซะ
Jawohl.
พรรคนาซีเยอรมันได้ชนะการเลือกตั้งในปีค.ศ. 1933 โดยมีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นผู้นำพรรคจนกระทั่งในปีค.ศ. 1939
ฮันส์
Hi my friend.
ฮันส์
Ja.
ในวันที่1 กันยายนพวกเราจะบุกโปแลนด์คุณไปทำข้อตกลงกับสหภาพโซเวียตในการบุกโปแลนด์ด้วย
Jawohl, Führer. Sieg heil. Sieg heil.
เยอรมนีทำการบุกโปแลนด์ในวันที่ 1 กันยายน ค.ศ. 1939 และ 3 กันยายน ค.ศ. 1939 อังกฤษและฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมนี ครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่กำลังนั่งรับประทานอาหารกันในกรุงวอร์ซอ
ทุกคนมากินข้าวกันเร็ว โอเคแป๊บนึงนะ
คุณเชี่ยหน้าเป็นลุกขึ้น ผมบอกให้ลุกไงลุก
เขาแก่แล้วค่ะลุกไม่ได้ ใช่ค่ะอย่าเลย
ใครเป็นยิวเดินออกมา ไปเดินไป ไป
เยอรมันได้คัดกรองคนที่เป็นชาวยิวเพื่อที่จะนำไปใช้แรงงานและกักขังไว้ที่ค่ายกักกันชาวยิว เยอรมนีสามารถลุกคืบบุกประเทศต่างๆในยุโรปได้สำเร็จรวมถึงฝรั่งเศสด้วยแต่ทว่า
ไอ้ไม่เฟรียท่านครับเราไม่สามารถยึดเกาะอังกฤษได้
นี่ผมเอาทรัพยากรเพื่อในการบุกอังกฤษทรัพยากรเราจะไม่เหลือแล้ว แล้วเราจะหามาจากไหนอีก ใช่ เราจะยึดจากสหภาพโซเวียต
อะถ้าจะหักหลังพวกโซเวียตเหรอ
ถ้าเราไม่ทำทรัพยากรเราจะไม่เหลือแล้ว และอีกอย่างผมเกลียดคอมมิวนิสต์
เยาบอยเฟรีย
เยอรมันได้เริ่มปฏิบัติการบาบารอสซาเพื่อที่จะบุกยึดโซเวียตมาดูกันที่ฟากฝั่งแปซิฟิกในวันที่ 7 ธันวาคม ค.ศ. 1941 ท่าเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ถูกโจมตีโดยกองทัพญี่ปุ่นแบบไม่ได้ตั้งตัว และเมื่อเยอรมันได้บุกโซเวียตไปสักระยะหนึ่ง
ไฮฮิตเลอร์ออโต้เราไม่แนวรบฝั่งใต้เราไม่สามารถยึดเมืองสตาลินกราดได้
หมายความว่าไง
หมายความว่าพวกเราโดนพวกโซเวียตตีโต้กลับแล้ว
ใช่ ฮิตเลอร์ต้องไม่พอใจแน่
ท่านเราจับเชลยศึกทหารหญิงได้
ดีมาก
ปล่อยกูไปนะไอ้พวกสารเลว
บอกกูมาพวกโซเวียตมีแผนการอะไร
ยอมไว้หมดแล้ว
ใช่ อันนี้
จับไงของพวกมึงวะ
โทษครับท่าน
อาลีน่าถ้าเราเสียเมืองนั้นทุกแนวรบจะต้องถอยหมดคุณไปบอกให้พวกนั้นกลับยึดเมืองนั้นมาให้ได้
จนกระทั่งในวันที่ 6 มิถุนายน ค.ศ. 1944 สัมพันธมิตรได้ยกพลขึ้นบกที่หาดนอร์มังดีเพื่อยึดฝรั่งเศสจากเยอรมัน ก่อนการยกพลขึ้นบก 4 ชั่วโมง US Airborne 101
ไอ้ลงปืน
ปืน
ฮันเดอร์ ฮันเดอร์ เอ้ย
ตายหายไหมเนี่ย อืมพวกนาซีมันเกณฑ์ทหารได้แล้วเหรอวะ อืมสุดยอดเลย
เยอรมันจึงต้องรับมือกับฝ่ายสัมพันธมิตรทั้งสองทาง และในระหว่างปีค.ศ. 1944 จนถึงค.ศ. 1945 ได้มีการสังหารหมู่ชาวยิวเกิดขึ้น
ไปมันไป ไปมันก็แค่ห้องน้ำไป
และในเดือนเมษายน ค.ศ. 1945 ณ กรุงเบอร์ลิน
ไม่เฟรีย ท่านครับกองกำลังพลของเราไม่สามารถต้านโซเวียตได้เกิน 24 ชั่วโมงแล้วครับ ผมแนะนำให้ท่านหนีนะครับ
ผมจะให้หน่วยสไตเนอร์ทำการโจมตี
แต่หน่วยสไตเนอร์ของเรามีกำลังพลไม่เพียงพอแล้วนะครับ
นี่คุณกล้าดียังไงมาขัดคำสั่งของผม คุณเป็นใครฮะ แล้วหน่วย SS ที่ปกป้องเบอร์ลินอยู่ที่ไหน
SS 2กองพันที่เราส่งไปไม่สามารถกลับมาได้เพราะติดอยู่ที่แม่น้ำครับท่าน
ผู้คนผู้ทหารหลายคนเขาทรยศผม เขาหนี เขาไม่สมควรที่จะเป็นทหารของเยอรมัน พวกเขาควรจะตายด้วยเลือดของพวกเขาเอง เราเจอแนวรบทั้งสองข้าง แต่พวกคุณเอาแต่หนี หนี เราแพ้แล้ว ทุกอย่างจบแล้ว แล้วผมจะไม่ออกจากเบอร์ลิน ถ้าผมหนีผมยอมยิงตัวตายดีกว่า คุณออกไปได้แล้ว
1 ชั่วโมงผ่านไป
ฮันส์
เดี๋ยว
เมื่อผมตายแล้ว คุณเอาศพของผมไปเผา อย่าให้พวกโซเวียตมันได้ไป
เราก็ส่งลงมา
โซเวียตสามารถยึดกรุงเบอร์ลินได้สำเร็จ เยอรมนียอมจำนนในวันที่ 7 พฤศจิกายน ค.ศ. 1945 และยุติการต่อสู้รบในวันที่ 8 พฤศจิกายน ค.ศ. 1945 มาดูกันที่ฟากฝั่งแปซิฟิกอเมริกา สามารถยึดเกาะต่างๆที่ญี่ปุ่นยึดไว้ได้ จนกระทั่งในวันที่ 6 สิงหาคม ค.ศ. 1945 ระเบิดปรมาณูลิตเทิลบอยได้ถูกปล่อยลงเมืองฮิโรชิมา 9 สิงหาคม ค.ศ. 1945 ระเบิดแฟตแมนถูกปล่อยลงเมืองนางาซากิทำให้ญี่ปุ่นต้องมาเจรจายอมแพ้สงครามในวันที่ 2 กันยายน ค.ศ. 1945 สงครามโลกครั้งที่ 2 กินระยะเวลากว่า 6 ปี ตั้งแต่ค.ศ. 1939 จนถึงค.ศ. 1945 หลังสงครามเศรษฐกิจพังทั่วโลก ชาวบ้านหลายต่อหลายคน อยู่ในที่สถานะไร้บ้าน ต้องย้ายบ้านใหม่จากถิ่นฐานบ้านเกิดของตัวเองที่จากมา หลังสงครามเกิดองค์กรสหประชาชาติ มีอำนาจใหม่เกิดขึ้น อเมริกาและโซเวียต และปัญหาที่ตามมาหลายต่อหลายอย่างที่นำมาสู่สงครามเย็น กลุ่มเราขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ ขอบคุณ